อ่ะวันนี้รวมพลแฟนคลับมาดูซีรีส์รอบพิเศษกันเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับผมก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื้นตันมากๆครับได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับผมและเราได้มาดูในบรรยากาศรัก
เออ
EP สุดท้ายด้วยกันนะ
อืม
EP พิเศษใช่ไหม
อืม
ซึ่งบอกเลยว่าแบบเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะผมก็ไม่เคยดูนี่ก็เป็นการดูครั้งแรกพร้อมๆกับพี่ๆแฟนคลับเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับมากๆที่แบบที่อยู่ด้วยกันที่
เออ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  เออเออ อืม
support ที่สนับสนุนที่รักกันนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ขอบคุณมากๆ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเนาะวันนี้เนาะอืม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 กับน้องอื่นเป็นไงบ้างวันนี้
ใช่อบอุ่นมากๆเลยครับ
ครับผมแล้วก็เดินทางมาจนถึง EP สุดท้ายแล้วนะครับผมก็
ค่ะ
ตื้นตันต้องใช้คำว่าตื้นตันเหมือนเดิมจริงๆดีใจตั้งแต่ EP
อืมอืม
1 EP 8 ที่เราดูในโรงพร้อมกันจน EP นี้ EP สุดท้ายผมก็รู้สึกว่าประทับใจมากมากกว่าทุก
อืม
EP ที่ผ่านมาแล้วก็แบบดีใจที่แบบว่ามีคนคอยรักแล้วก็
อืมอืมอืม
support เราดีใจที่ทุกคนให้โอกาสเราจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งได้มามีทุกวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผมทุกความรักแล้วก็ทุกการ support
อืม อืม อืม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  กับคู่เราเนี่ย เด็ดเหมือนกันนะเมื่อกี้ เออ
ครับ ก็
<laughs> พี่ได้พูด
เด็ดไหม
เออ
อันนี้ เดินสู้คู่เขาไม่ได้หรือเปล่า
เอ้ ย
เออ
สูส
คุณได้เป็นไงบ้างวันีนี้ครับฝั่งโน้น
ก็เหมือนอย่างที่น้องๆบอกคืออยากขอบคุณพี่ๆทุกคนมากรวมถึงไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแฟนคลับพี่ๆสื่อนักข่าวทุกคนแล้วก็ พี่เมย์พี่เนที่ทำให้พวกผมสี่คนเหมือนแบบ
อืมอืมอืม เออ
เหมือนเป็นคนที่โชคดี
อืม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 
คนหนึ่งเลยรู้สึกว่ามันมีความสุขตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่หรือแม้กระทั่งแบบตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือผมมีความสุขมากแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้วันนี้กลายเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆของผมแล้วก็น้องๆทุกคนครับก็
อืม อืม
อยากจะฝากพวกเรา ต่อจากนี้ด้วยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
อืมอืมครับ อืม อ่าแล้วฝากเป็นไงบ้าง
ก็ ผมนะครับก็พูดไปจะหมดแล้วเนาะแต่ผมรู้สึกว่าแอบเศร้านิดนึงครับมันตัวละครมันจบแล้วเนาะ
อืม
มัน เราก็แอบคิดถึงตัวละครอยู่นะเราอยู่กับเขามาเป็นปีๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า วันนี้มันถึงวันที่เราต้อง ให้เขากลับไปแล้วอะไรเงี้ยก็คิดถึง
อืมอืมอืม
อืม
เขาครับแต่ก็อยากฝากทุกคนเหมือนกันว่า ติดตามพวกเราต่อๆไปนะครับ
อืมอืม
อืม
อืมในด้านของท่านเป็นไงบ้างครับวันนี้
เอาเลยค่ะเอาพี่กันค่ะ
ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาร่วมวันนี้ต่อให้ผมดูมากี่ร้อยครั้งก็ตามครับมันบรรยากาศอย่างหลาย
อืม
ๆ ซีนที่แบบ พอมาเห็น react ในนี้มันก็จะเป็นความรู้สึกพิเศษอีกแบบนึงครับแล้วก็คือ
อืม
EP พิเศษในบรรยากาศพิเศษพิเศษด้วยครับขอบคุณมาก ๆ เลยครับ พี่เมย์ครับ
ค่ะก็สำหรับเมย์จริงๆเมย์ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆนะคะที่มาในวันนี้ขอบคุณมากที่นำเสนอข่าวบรรยากาศรักให้พวกเราเสมอมาก็ดีใจมากๆค่ะสำหรับงานในวันนี้คืออย่างที่พี่เนยพูดเลยค่ะมันเป็นEP สุดท้ายเรารู้สึกว่าแม้ว่าเราจะดูกันมาแบบเป็น10รอบ100 รอบเราก็รู้สึกมันไม่เหมือนกันกับการที่เรามาดูกับน้องๆกับทุกคนกับพี่ๆสื่อวันนี้มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆแล้วก็ดีใจมากๆค่ะก็
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาในวันนี้ค่ะ
อืมอืม อืม ทราบข่าวมาว่าก่อนที่จะมาสู่สายตาทุกๆคนวันนี้พี่เนกับพี่เมย์แบบสกรีนหลายรอบมากดูแบบหลายรอบมากตรวจงานหลายรอบมาก
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อืมอืมเออเออเออ
ก็คืออยู่กัน
อ่า
ทั้งคืนข้ามคืนกันมาแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ก็คือ
อืมอืมอืม
ก่อนจะไปเป็น final ก็เป็นวันที่
อืม
อ่ะยกไปตัดออฟฟิศเลยแล้วกัน
เออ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 
ก็ได้ดูด้วยกันครับก็แต่ก็อยากออกมา
เออ อืม
สมบูรณ์เท่าที่ทุกคนเห็นครับใช่ครับ
อืมอืม อย่างตอนที่มันออกมาแบบสมบูรณ์แบบขนาดเนี้ยค่ะแบบแฟนคลับดูไปกรี๊ดไปเชียร์ไปอะไรเงี้ยในความรู้สึกของที่แบบคนผู้กำกับเองถึงคนที่ผลิตเองเป็นไงบ้างคะ
อืม ของผมมันเหมือนปกติเราคอมเมนต์งานในห้องตัดใช่ไหม
อ่า
หรือว่าอะไรมันก็จะเป็น feedback ที่อยู่ในตัวหนังสือหรือว่าเห็นกับทีมงานนะครับแต่อันนี้มันเหมือนแบบ
อืมอืม อืมอืมอืม
มันมี feedback พร้อม
อืมอืมอืม
เป็นแบบ interact ตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยครับก็เป็นความรู้สึกพิเศษ
อืม อืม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 
อย่างที่บอกไปครับผมพี่เมย์ครับ
พี่เมย์แล้วค่ะ
โอ้ทุกครั้งที่มีเสียงกรี๊ดขึ้นมาเรารู้สึกแบบอุ๊ยดีใจประโยคนี้มีคนชอบประโยคนี้แน่เลยแบบว่าเราสิ่งที่เรา
อืมอืม อืม
อืม
ทำมามีคนแบบชอบงานของเราภาพของเรามุมมองมุมกล้องหลายๆอย่างที่เรานำเสนออะค่ะก็เลยมันเป็นความรู้สึกอย่างที่บอกค่ะว่าแบบ
อืมอืม อืม อืม
มันพิเศษ
อืม
มากๆค่ะต่อให้เราดูกี่ร้อยรอบแต่ว่าพอมาดูกับทุกคนพร้อมกันในวันนี้มันก็ดีมากๆ
อืมอืม อืม อยากให้พี่เนกับพี่เมย์พูดถึงนักแสดงของทั้งสองคู่หน่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างตั้งแต่การร่วมงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ชื่นใจตรงไหนอะไรยังไง
คือจริงๆแล้วรู้สึกว่าเขาทำได้เกินคาดกว่าที่ผมคาดหวัง
อืม
นะครับอย่างแรกคือเคยคุยกันนะว่าเอ้ยถ้าเรามี4คนตัวละครแบบนี้ยังอยากให้เป็น
อืม
คนใหม่
อืม
ที่ยังไม่ได้ผ่านงานมาเพราะรู้สึกว่าการทำน้องๆเนี่ยมันน่าจะมีแรงผลักดันที่ดีจากตัวเขาด้วยมาสู่พวกเราครับแล้วก็ถือว่าทุกคนทั้ง4คนเนี่ยเริ่มต้นมาพร้อมๆกันเพราะฉะนั้น
อืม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  อืม
มัน happy มากๆที่เห็น footage ที่
อืม
น้องๆเล่นแล้วมี detail เหล่านั้นทิ้งไว้ให้ผมเอาไปทำงานต่อได้ดีมากๆก็ชื่นชมอีกครั้งครับ
อ่า อืม หายเหนื่อยเนาะเออ
ครับ
อันนี้ชมแล้วเผาได้ไหมคะ
เผาได้เผาได้เลยค่ะ
คือจริงๆตอนที่เจอกันตอนที่เจอกันเมื่อปีที่แล้วค่ะก็รู้สึกว่าน้องมีพัฒนาที่ดีมากๆค่ะก็จากปีที่แล้วก็ หลายๆอย่างก็ยังไม่ได้ <chuckles> ก็พอผ่านการแสดงผ่านการปรับลุคผ่านอะไรหลายๆอย่างค่ะจนถึงตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
รู้สึกภูมิใจค่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนเป็นแม่
แม่
รู้สึกภูมิใจที่เห็นน้องๆแบบเติบโตขึ้นมาขนาดเนี้ยค่ะ
เออ อืมอืม
ก็เลยอยากขอบคุณน้องๆค่ะว่า
อืม
เขาทั้ง4คนคือ4คนที่ดีที่สุดในการนำเสนอพายุเรนพระพายสกายออกมาเป็นบรรยากาศรักอย่างที่ทุกคนได้เห็นอย่างทุกวันนี้ค่ะ
อืมอืม อืมเรียกว่าผ่านการเจียระไนมาแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> มาฝั่งของนักแสดงบ้างเอาคู่นี้ก่อนวันนี้บอกโอ้โหเสียงกรี๊ดกับแฟนคลับ feedback ดีมาก ตอนนั้นตอนนั่งอยู่เป็นไงบ้างครับแบบว่าเสียงกรี๊ดขนาดนี้
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าเราก็
อืม
ไม่รู้นะว่าพี่ๆแฟนคลับเขาก็จะแบบชอบ
เออ
ซีนไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็พอมาดูตัวเองในจอใหญ่ๆแล้วแบบเอ้ยเขินอยู่นะ
อืมอืมอืม เออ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 
<laughs> ครับ
เออ
เขินครับผมแบบหน้าตัวเองใหญ่แบบใหญ่มากอย่างเงี้ยดูในจอแล้วก็แบบ
อืมอืมอืม
ก็ ก็ดูหลาย EP แล้วที่ดูในโรงหนังแต่ก็ยังไม่ชินเนาะเพราะว่าแบบมันชัดมากเห็นแบบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลายๆซีนที่แบบว่าทุกคนกรี๊ดกันผมก็แบบ
เออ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  อืมอืมอืม
ทำตัวไม่ถูกก็แบบดีใจดีใจด้วยที่แบบว่าเฮ้ยเขาชอบนะเขาชอบ
เออเออ อืมอืมอืม
ในสิ่งที่เราตั้งใจนำเสนอนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เขินเขินทั้งเรื่องเลยครับ
อืมอืมอืม อืมวันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบเราได้ดู EP พิเศษไปพร้อมๆกับแฟนคลับด้วยปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมครั้งแรกเลย
เออเออเออ เออดีเนาะอ่ะฝั่งคุณนันบ้างยังไงบ้าง
ผมก็เหมือนอย่างที่น้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้ดู EP พิเศษด้วยแล้วก็มันเหมือนแบบ
เออ
จริงๆตอนมันไม่ได้ เศร้าดราม่าแต่ทำไมเหมือนพอดูจบแล้วแบบมันจะร้องไห้ก็ไม่รู้ครับ
อืม อืมอืม
มันเป็นความตื้นตันใจ
<laughs> แต่ก็ มันรู้สึกดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็เหมือนอย่างที่พี่เนบอกว่าแบบทุกคนมี
อืม
interact กับทุกซีนแล้วก็ทุกคนแบบชอบทุกๆคำพูดที่แบบที่เราแสดงออกมาจนแบบ
อืม จ้ะ
บางทีก็เหมือนโรงหนังเป็นสนามมวยครับที่แบบว่ามันมีเสียงเชียร์มีอะไรก็สนุกมากเลยดีใจครับแล้วก็ขอบคุณ พี่เมย์ที่ใส่ความชอบของผมลงไป
เออ
ในตอนนี้ด้วยเพราะผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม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  อืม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 
มีความสุขมากเลย
ปอดยังไงบ้าง
ครับผมก็ พูดไปจะหมดแล้วเหมือนเดิมแต่ว่า
เอออีกแล้วเหรอ
จริงๆนะคือรู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณทุกคนครับที่เห็นถึงความสำคัญของบทที่เมย์เขียนมา
อืมอืม
ในบทที่พยายามผลักดันในเรื่องของเพศหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เมย์พยายาม ผลักดันในเรื่องนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เห็นความสำคัญเหมือนกันครับ
อืมเพราะว่าจากตอนแรกถึงตอนนี้เนาะแบบเราเดินทางมาไกลมากแบบปีกว่าได้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีกว่าเป็นไงบ้างชีวิตเราแบบเป็นการเปลี่ยนไปยังไงบ้างเพราะว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกๆของหลายๆคนด้วยใช่ไหม
อืม
อืมอืมอืม
เอาเป็นฝั่งเราก่อนนะเรา
อ่ะได้
ก็ จากวันแรกจนถึงวันเนี้ย เปลี่ยนไปเยอะมากครับถ้าเทียบอะยอด
อืม
follow วันนั้นก็ยังหลักพันอยู่เลยครับแล้ววันนี้700,000จะ800,000อะไรเงี้ย
เออ อืม
คือหลายๆอย่างมีพี่แฟนคลับคอย support มีพี่สื่อ ทำข่าวให้พวกเราอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ทุกอย่างครับมีงานเข้ามาสามารถดูแลที่บ้านได้ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย
อืม อืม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 
มันเปลี่ยนไปเยอะครับก็อยากรักษามันไว้ทำให้ดีขึ้นครับ
อืม อืม กับพีแล้วสิ่งที่เราได้จากซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
มันทั้ง รูปทั้งเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบทั้งรูปร่างแล้วก็จิตใจด้วยครับเพราะผมรู้สึกว่า
เออ
ถึงจุดนี้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะ
เออ
เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่ามีใครหลายๆคนช่วยผลักดันช่วยสอนช่วยบอกว่าต้องปรับอะไรตรงไหน
อืมอืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองโตขึ้นเยอะมาก
อืมอืมอืม
ในเรื่องของการตัดสินใจความคิดอะไรหลายๆอย่างรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เปิดกว้างแล้วก็ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรู้สึกดีใจตรงนี้ที่สุดครับ
อืม อืมโอเคอ่ะต่อหนุ่มนี้
ก็ ของผมที่เปลี่ยนไปแน่ๆแล้วเห็นชัดเลยผมรู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับผม ม
อืมี
ไม่ว่าจะเป็น part ในตอนที่แบบยังถ่ายทำอยู่ต้องตื่นแต่เช้าต้องตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเรื่องงานก็ต้องเป็นความรับผิดชอบในการแบบดูแลตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาเรื่องเวลาเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับผมแล้วก็เปลี่ยนไปจริงๆต้องบอกเปลี่ยนไปหลายเรื่องมากๆเลยครับผมก็อย่างที่ฟอร์ดบอกก็คือเรามาตั้งแต่ศูนย์ตอนนี้ก็
อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม
มีคนรู้จักเรามากขึ้นทุกวันทุกวันก็
อืม
ก็ดีใจครับผม
อืม
แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี
พี่บอส ยังไง
เปลี่ยนมากครับ เหมือนแบบว่า <laughs> ไม่กี่เลยครับผมด้วยระยะเวลาที่ซีรีส์ที่ on
ใช่
ตั้งแต่ EP 1จน EP สุดท้ายแบบมันทำให้ผมได้มีแบบ หน้าที่การงานที่เรา มันเป็นความฝันของผมซึ่งเคยบอกหลายหลายรอบแล้วแหละมันเป็นความฝันของผมเนาะแล้วผมก็ได้ทำตามความฝันนั้นแบบ อย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถก็ต้องขอขอบคุณพี่เมย์อีกรอบจริง ๆ ครับผมขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงที่แบบที่ได้ให้โอกาสผมในวันนั้นนะขอบคุณที่มองเห็นศักยภาพอะไรในตัวผมสักอย่างเลยขอบคุณ
ร้องอีกแล้ว เมื่อกี้ก็เป็นร้องนำนะเมื่อกี้ใช่ไหม
พี่เมย์พอได้เห็นแบบเราสร้างนักแสดงสร้างน้องๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเป็นไงที่วันนี้เขาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
ภูมิใจมากเลยค่ะ ไม่ว่ากี่ครั้งที่เราได้เห็นน้องๆเติบโตเราจะรู้สึก มีความสุขใช้คำนี้ค่ะ พอตอนแรกที่เราได้พวกเขามาแล้วเราก็ปรับหลาย ๆ อย่าง เรียนกันหลาย ๆ อย่าง ผ่านการเข้ากอง ผ่านการทำงาน ผ่านการโปรโมทแล้วก็ซีรีส์ on จนถึงวันนี้ เห็นพัฒนาการของน้อง ๆ ทุก ๆ คนมาก ๆ แล้วเรารู้สึก ภูมิใจ มาก ๆ ค่ะ จริง ๆ ทุกวันนี้พอเปิดภาพเมื่อปีที่แล้ว หรือคู่นี้เมื่อปีที่แล้ว ส่วนคู่นี้ตอนต้นปี
อืม
ก็เราก็รู้สึกว่า เออดีใจเนาะ เราส่งเขาถึงฝั่งจริง ๆ ค่ะ
ถามพี่เมย์ว่า
ครับผม
จากวันแรกซีรีส์เรื่องนี้คือซีรีส์แบบ ถ้าเรียกจริง ๆ คือมามืดมาก
อือฮึ
แบบมีทั้งนักแสดงใหม่เนื้อเรื่องใหม่แต่วันนี้คือมันประสบความสำเร็จมีแฟนๆมากมาย
ผม อย่างที่พูดไปทุกๆครั้งครับมันเกินคาดไปมากๆครับ แต่ว่า ในระหว่างทางที่เราทำงานอ่ะ ผมยังเชื่อมั่นใน ยังรู้สึกว่าถ้าทุกคนเต็มที่กับงานนะครับหรือแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้อ่านบทประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็ perfect มากๆสำหรับผมในวันนั้น แล้วก็เราทำมันเต็มที่ขนาดเนี้ยยังไง มันก็น่าจะออกไปสู่สายตาสักคนหนึ่งแล้วก็2 3 4 จนไปถึงอย่างที่เป็นทุกวันเนี้ยครับ ซึ่งก็มันเดินทางมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ที่แบบเกินคาดมาก
จากวันแรกตอนนั้นที่เราคิดว่าเอ๊ะมีคนหนึ่งคนดูก็โอเค
ครับ ครับ
แต่วันนี้คือ คนแบบ
ๆ ใช่ครับ มันมากๆ อย่างที่บอกครับมันมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณแบบความ support นี้จริง ๆ เลยครับ มันตื้นตันมากๆครับ
คิดไหมคะว่ามันจะมาไกลขนาดนี้
เอาตรงๆไม่ได้คิด ไม่ได้คิดว่าคือคิดอยากให้เป็นที่รู้จัก แต่ผมไม่ได้คิดหรอกว่า กับการที่ขายบัตรเท่าไหร่นาทีหมดอ่ะมันแล้วเราก็ลองเข้าไปกดเองจริง ๆ ด้วยแบบจากทำ account ขึ้นมาไม่เคยกดบัตร แล้วก็กดแล้วเฮ้ยกูก็กดไม่ได้เหมือนกันนะ
เออเออ
อะไรอย่างนั้นนะก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออมันมาถึงวันที่เรียกได้เต็มเต็มปากว่ามันแบบมันไปถึงฝันแล้วครับ
แปลว่าแฟนๆที่กดบัตรไม่ทันต้องเสียใจเพราะพี่
ผมก็กดไม่ทันครับใช่ครับ
มีคนอีกเนาะ
เออมีให้กด
หลายคนคิดถึงอีกมี fan meet ต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ประกาศ
เออ
วันที่อะไร
ยังไงครับ fan meet ยังไงคะ
ก็ fan meet นะคะ ชื่องาน Seasons of Love in the Air ค่ะ งานจัดวันที่ 18 ธันวาคมนี้ค่ะ ที่ Union Mall เปิดขายบัตรวันที่ 4 ธันวาคมค่ะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
แต่เมื่อกี้เสียงคือฮาเขาบอกหนึ่งรอบคือแฟนๆคือเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะหนึ่งรอบ
ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมนะ
อืม
แต่ด้วยเวลาด้วยสถานที่เราคงปีนี้เราคงจัดได้แค่รอบนี้ค่ะ
อืมอืม อืม
แปลว่าคำว่าปีนี้หมายถึงถ้ามีโอกาสก็อาจจะมีอีก
ใช่ค่ะ
เออดู
ก็ถ้ามีโอกาสถ้าผลตอบรับดีก็อยากจะมีโอกาสจัดอีกเหมือนกันค่ะ
นี่คิวน้องๆเขาจะได้หรือเปล่า
อันนั่นสิเขาจะให้หรือเปล่า
เออ
พร้อมเสมอครับ
นะ
พร้อมเสมอ
พร้อมครับ
อ่ะก็คือแฟนๆก็ขายบัตรวันที่4
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่แฟนๆถ้าคนไหนพลาดพี่เมย์ให้กำลังใจหน่อย
ถ้าคนไหนพลาดเรามีออนไลน์นะคะ ticket ออนไลน์ค่ะ 990 บาทไทยทิคเก็ตเหมือนกันค่ะ
เออ
สตรีมมิ่งใช่ไหม
เออ
ค่ะทางสตรีมมิ่ง
ฝากสำหรับEP พิเศษในแอป
เออ
ค่ะก็สำหรับ EP พิเศษนี้นะคะ ถ้าใครพลาดไปไม่สามารถซื้อบัตรเข้ามาร่วมดูกับพวกเราได้ แต่เรายังมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง Vimeo ค่ะ ก็คือขายออนไลน์ตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่คืนนี้ตอน 4 ทุ่มตรงค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะ ขอเก็บภาพพิเศษหน่อย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Welcome to Star Society.